เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูน3ตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาละมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแปงพี่บ้ามตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกิบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิงต ดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหววและตรงตรงยืนโบกมือ
เพื่อน
มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า ตัวอักษร KELX ขึ้นกลางจอ
วันนี้เสนอตอนของเล่นใหม่ของตรงตรง
ที่โรงเรียน ภาพดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าที่สดใส นาฬิกาบอกเวลา 7 โมงเช้า เปลี่ยนภาพในห้องเรียน เห็นภาพตรงๆตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่นตา ถือรถขุดดินของเล่นสีเหลืองยืนยิ้มอยู่กลางห้องเรียน ภาพต่อเนื่อง มีตัวการ์ตูน3ตัว มีสีม่วง1ตัว ตัวสีชมพูขนฟู1ตัว และตัวสีส้ม1ตัว ต่อด้วยภาพป๋องแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดง และแป๋วแหววตัวการ์ตูนผู้หญิงสีฟ้าติดโบสีชมพู เดินเข้ามาหาตรงๆตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่น
ตองตองรถขุดดินคันใหม่ของเธอสีสวยจัง
ใช่ใช่ขอฉันเล่นด้วยนะตองตอง
ได้สิ งั้นวันนี้เรามาเล่นรถขุดดินคันใหม่ด้วยกันนะ
เย่เย่
เปลี่ยนภาพ ป๋องแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดง ใช้รถขุดดินของเล่นตักดินขึ้นมา ภาพต่อเนื่อง ตรงๆตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่น เลื่อนรถขุดดินของเล่นไปบนพื้นดิน
ขุดขุดขุด
โอ้โห รถคันนี้ขุดดินได้จริงๆด้วย
เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะบรึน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 
ขุดเสร็จแล้วก็เอาดินมาเทเลย
เวลาผ่านไปไม่นานจากรถขุดดินคันใหม่ที่มีสีสันสดใส ก็เริ่มเต็มไปด้วยคราบดินติดเลอะเทอะทั่วทั้งคัน
เปลี่ยนภาพ
เมื่อหมดเวลาพักกลางวัน
นาฬิกาบอกเวลาบ่ายโมง ป๋องแปง แป๋วแหววและตรงตรงเดินกลับเข้ามาในห้องเรียน ตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่น ถือรถขุดดินของเล่นที่เลอะดินเข้ามา ตัวการ์ตูนสีชมพูขนฟูพูดถึงรถขุดดินของเล่นของตรงตรง
ตองตองทำไมรถของเล่นคันใหม่ของนายถึงได้เลอะเทอะแบบนี้ล่ะ
ตัวการ์ตูนสีม่วงแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม
นั่นสินั่นสิดูไม่สวยเหมือนเมื่อเช้าเลย
จะจริงเหรอ
ภาพต่อเนื่อง ตรงๆตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่นมีสีหน้ากังวลใจ เปลี่ยนภาพ นาฬิกาบอกเวลา บ่าย 3 โมง
สัญญาณเลิกเรียนดังขึ้น
เปลี่ยนภาพ ตรงๆตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่น เดินมาหยิบรถขุดดินของเล่นขึ้นมาดู สีหน้ากังวล ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดง พูดกับตรงๆ
ไม่ต้องกังวลไปนะตองตอง พวกเราจะช่วยกันทำความสะอาดรถขุดดินคันใหม่ของนายด้วยกัน
แป๋วแหววตัวการ์ตูนผู้หญิงสีฟ้า พูดกับตรงๆตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่น
ใช่แล้วล่ะ พวกเราเล่นด้วยกัน ก็ต้องช่วย กันทำความสะอาด
เปลี่ยนภาพเห็นตรงๆตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่นมีรอยยิ้ม
ขอบใจมากนะ ป๋องแปง แป๋วแหวว
ตัวการ์ตูนทั้ง3ป๋องแปงแป๋วแหววและตรงตรงเดินมาที่ก๊อกน้ำมีถังใส่น้ำวางอยู่ใต้ก๊อกน้ำเปลี่ยนภาพป๋องแปงแป๋วแหววและตรงตรงนำรถขุดดินของเล่นลงไปแช่ในถังน้ำ เปลี่ยนภาพป๋องแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงใช้แปรงขัดทำความสะอาดรถขุดดินของเล่น
คัดคัดคัด
เห็นตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวใส่แว่นใช้สายยางฉีดล้างทำความสะอาด
ล้างน้ำให้คราบสกปรกที่ติดอยู่หลุดออกไป
แป๋วแหววตัวการ์ตูนผู้หญิงสีฟ้าใช้ผ้าสีเหลืองเช็ดทำความสะอาดรถขุดดินของเล่น
แล้วก็เช็ดให้แห้ง แค่นี้ก็สะอาดเอี่ยมเหมือนของใหม่แกะกล่องแล้วล่ะ
เปลี่ยนภาพเห็นรถขุดดินของเล่นที่มีคราบดินติดเริ่มสะอาดขึ้น
ผ่านไปไม่นาน รถขุดดินของเล่นของตรงๆ ก็กลับมาสะอาดเหมือนใหม่ และมีสีสันสดใสเหมือนเดิม
เปลี่ยนภาพป๋องแปงแปวแหววและตรงตรงยิ้มกว้างพูดด้วยความดีใจ
เย่เย่รถขุดดินของฉันกลับมาสะอาดเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากๆนะ ป๋องแปง แป๋วแหวว
ภาพที่หน้าโรงเรียนพระอาทิตย์บนท้องฟ้ามีกรอบข้อความขึ้นที่กลางจอ
น้องๆ คะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของใช้อะไรก็ตาม เมื่อเล่นเสร็จแล้วหรือใช้งานเสร็จแล้ว เราก็ควรทำความสะอาดและเก็บให้เรียบร้อย เพราะการฝึกฝนตัวเองแบบนี้ นอกจากจะทำให้น้องๆ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยที่ดีแล้ว ยังจะช่วยให้น้องๆ มีของเล่นที่มีสีสันสดใส ที่เก็บไว้เล่นได้นานๆ อีกด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะผลิตโดยบริษัทมันทะเล้นครีเอชั่นจำกัด